ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่เริ่มรุนแรงมากขึ้นนะครับ จนส่งผลกระทบกับวงการบันเทิง ส่วนภาพยนตร์ที่เตรียมจ่อคิวเข้าฉายก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน รวมถึงภาพยนตร์เรื่องคุณชายใหญ่ที่ได้หม่ำ จ๊กมกนะครับมากำกับในภาพยนตร์เรื่องนี้ นอกจากนี้ครับยังมีเบส รักวนี แล้วก็นาย เดอะคอมเมเดี้ยนที่มาร่วมสร้างความสนุกในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งเจ้าตัวเองนะครับเปิดใจว่าก็มีหวั่นๆกับรายได้ เพราะว่าเจอสถานการณ์โควิดแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว แต่สิ่งที่กังวลมากที่สุดคือนายทุนที่มาลงทุนให้กับหนังนะฮะว่าจะได้กำไรไหม แต่ยังไงก็อยากเชิญชวนนะครับคอหนังมาดูกันเยอะๆ พร้อมการันตีมาตรการในโรงหนังมีการป้องกันอย่างดีแน่นอนครับ
เต็มอ่ะ
อ่า
ซื้อเต็มอ่ะ
ซื้อเต็ม
ซื้อแพงอ่ะ
อ่ายัง
ณวันนี้ก็คงจะคาดหวังไม่ได้แล้วแหละถ้ามาสภาพอย่างนี้แล้วอ่ะก็น่าสงสารเห็นใจนายทุนเขาล่ะภาพรวมนะเห็นใจทั้งหมดทุกคนนั่นแหละก็เราก็ต้องสู้ไปผ่านให้มันก้าวไปผ่านไปเดี๋ยวมันก็ไปของมันเองเข้าใจเขาแหละสาธารณสุขเขาก็ไม่อยากให้มันมาคนเยอะๆรวมตัวกันเยอะๆไง
เราได้ตั้งรับเราได้วางแผน
ไม่ได้ตั้งรับสิมันจู่ๆมัน2 วันมันมาภาพรวมเราผมเครียดแทนนายทุนเครียดแทนพระนครเนี่ยผมเครียดมากเลยคือกลัวเขาจะไม่ได้ทุนคืนหนังทำเขาก็อยากได้ของเขาอ่ะใช่ไหมพอมาเจออย่างนี้มันก็เหมือนกันแหละเราก็ได้ค่า production มาแล้วแหละแต่มันเราก็ต้องคิดถึงเขาด้วยไม่มีใครตั้งรับทันหรอกจู่ๆมันบึ๊บมาทีเดียวเงี้ย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ